สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ผมอยากจะพาทุกท่านมาดู ข้อมูล สิบ จังหวัดนะครับ ที่มีการล๊อคดาวน์นะครับ ห้ามเดินทางเข้าออกยกเว้นการพยาบาลและขนส่งที่จำเป็นนะครับ จากทั้ง Spring News และกรุงเทพธุรกิจนะครับ มาดูกันหน่อยครับ สิบ จังหวัดที่มีการล๊อคดาวน์นะครับ มาดูครับ โดยที่เชียงรายครับ เชียงรายเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ เชียงรายเริ่มแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ เมษายนครับ จังหวัดน่านก็ล๊อคดาวน์ไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ เจ็ด แล้ว ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนครับ จังหวัดที่สองครับ จังหวัดที่สองก็เรียกว่าเส้นทางจะขึ้นเหนือนี่ก็จบเลยนะครับ จังหวัดตาก เพราะว่าติดกับกำแพงเพชร ทางเหนือติดกับลำปางนะครับ สองก็คือจังหวัดตากตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบหกนะครับ วันสำหรับจังหวัดตราดก็อยู่ติดภาคตะวันออกของประเทศไทยครับ ทะเลอ่าวไทย ติดกัมพูชานู่นฮะ ตั้งแต่วันที่สี่เมษายนนั้นปิดแล้วครับ จังหวัดภูเก็ตนี่ก็ปิดตั้งแต่วันที่สามสิบ มีนาถึงวันที่สามสิบเมษายน เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ในส่วนสงขลาก็ปิดไปเมื่อวานนี้ครับ หกถึงสามสิบ เมษายนครับ ปัตตานีปิดไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมไป ก็ยังไม่มีกำหนดบอกครับ สตูลปิดตั้งแต่วันที่ สามถึงสามสิบ เมษายนก็อยู่ทางล่างสุดนะครับ สตูลก็ติด สตูลก็ล่างสุดของประเทศ แต่ปัตตานีนี่เขายังมีด้านเหนือติดกับหาดใหญ่นะครับ เอ่อ ติดโนติดกับ เอ่อ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาครับ ก็เข้าปัตตานีไม่ได้ แล้วก็ด้านใต้ก็ติด ติด เอ่อ นราธิวาส ไม่ใช่ฮะ เออ ใช่ นราธิวาสนะครับ แล้วก็ทางตะวันตกของปัตตานีก็ติดกับยะลาครับ นี่ฮะ สตูลนี่ก็ติดกับสงขลาครับ ทางเหนือก็ติดกับตรังนะครับ ก็เข้าออกไม่ได้ละ ยะลา ยะลา ยะลาก็จะมีรอยต่อกับปัตตานีกับนราธิวาสก็ปิดตั้งแต่ยี่สิบเก้านะครับ แล้วก็นราธิวาสก็ติดกับปัตตานี นราธิวาสเหมือนกัน ปัตตานีกับยะลาเหมือนกันครับ ยะ ถ้ายะลาติดกับนราธิวาสก็เข้าทางเทือกเขาบูโดมาทางอำเภอรามันเลยนะครับ ก็ไม่ได้ครับนี่ฮะ นี่ครับ นราธิวาสปิด เข้าออกไม่ได้ สรุปเดินทางไม่ได้นะครับ ก็ถ้าดูจากตรงนี้อ่ะเราไปดูของ กรุงเทพธุรกิจบังคับ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราจะเห็นเป็นภาพแผนที่ประเทศไทยนะฮะ รวม สิบ จังหวัดล๊อคดาวน์ห้ามเดินทางเข้าออกป้องกันแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เพื่อประโยชน์ ในการรักษาพยาบาลทำให้เกิด ปลอดเชื้อป้องกันโรค การขนส่งที่จำเป็นหากได้รับอนุญาตจากควบคุมโรคกรณีเป็นต้น จากเจ้าพนักงานควบคุมโรค เป็นกรณีไปนะฮะอันนี้กรุงเทพธุรกิจนะฮะ มาดูนะครับนี่ฮะสิบจังหวัด เริ่มตั้งแต่ทางเหนือครับ ทางเหนือก็จะเข้าน่านเนี่ยก็คือถ้าจากแพร่เนี่ย จากแพร่นี่จะเข้าไปไม่ได้นะครับ จากแพร่นี่เข้าไปไม่ได้ จากเชียงรายเชียงรายก็มีรอยต่อกับ กับเชียงใหม่นะฮะเชียงใหม่เข้าไปไม่ได้ ด้านล่างก็จะเป็นพะเยา พะเยานะฮะ เนี่ยพะเยาน่าจะประมาณนี้ นี่ฮะ ตากนี่ก็ ไม่ได้หลายจังหวัดเลยครับก็คือ ถ้าเกิดเส้นทางถ้าจะไปเชียงใหม่เนี่ย ต้องหนีขึ้น มาขึ้นเส้นตากไม่ได้ สมมุติผมอยู่เมืองกรุงเทพเมืองนนท์เนี่ยจะขึ้นเชียงใหม่ ต้องมาทางนี้ ถ้าจะกลับบ้านนะ ต้องขึ้นมาทางพิษณุโลก พิษณุโลกแล้วก็ขึ้นไปทาง แพร่ครับถึงจะไปได้ตากประกาศปิดอ่า ก็เรียกว่าปิดชายแดนด้วย นี่นะฮะเส้นทางชายแดน แม่สอดไม่ได้ อันด้านบนนี่ก็เขาเรียกอะไร อ่าท่าขี้เหล็กนะฮะของเชียงราย ถ้างั้นถ้าเดินทางก็โอเคถ้าล็อกสิบจังหวัดเนี่ย ทางเหนือก็ยังโอเคนะครับ แล้วก็ตราดนี่ก็เป็นมุมนี้เลยก็โอเค ตั้งแต่สี่เมษายนเป็นต้นไป ภูเก็ตก็เป็นเกาะครับภูเก็ตเป็นเกาะสามสิบมีนา ถึงสามสิบเมษา ที่เหลือเป็นทางใต้ครับ ที่เหลือเป็นทางใต้สตูลยะลานราธิวาสปัตตานีอันเนี้ยแพ็คนี้เลย แพ็คทางใต้นี่ล็อกเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะ นี่ครับหรือถ้าใครมีคำถามก็นี่ฮะ หนึ่งหนึ่งเก้าสามก่อนก็ต้องขอบคุณทาง กรุงเทพธุรกิจและ Spring News นะครับได้ทำ อินโฟกราฟิก ได้ดีมากๆเลยนะครับได้ดีมากๆเลย ดีมากๆเดี๋ยวดูความเห็นสักนิดนึงครับคนที่เข้าไป ก็มีคนตอบว่าน่าจะมีพังงาด้วยมีชลบุรีพัทลุง มีชลบุรีพัทลุงนะฮะ อันนี้คือเขาเขาเขาถามมานะครับ นี่ฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใหม่ ก็เป็นว่าถ้าใครเดินทางนะฮะ ใครเดินทางก็จากส่วนกลางของกรุงเทพ ทางอีสานไม่มีปัญหาครับ ยังเดินทางได้นะฮะ ถ้าขึ้นจากนี้ก็ยังเดินทางได้ทางเหนือนะครับ ให้หลีกเลี่ยงจังหวัดตากแค่นั้นเองนะครับ ส่วนทางใต้นี่ล็อกหมดเลย ก็ยังเดินทางได้ครับนี่ฮะ พังงาก็ยังได้ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ ชุมพร ประจวบเนี่ยได้หมดเลยครับ แต่ล็อกตั้งแต่พังงา พัทลุงก็ยังโอเคนะครับ ตรังก็ยังโอเคเส้นทางนี้นะฮะ ระนองก็ยังโอเค แต่ไม่รู้จะมีคำสั่งอีกเมื่อไหร่นะครับ ที่เพิ่มเติมมากขึ้นครับ ก็ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ มีอะไรที่อยากจะแลกเปลี่ยนก็แอดไลน์มาครับที่ ที อาร์ ไอ สามสามสาม ครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ สวัสดีครับ